สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมารีวิวกันนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับทะเลหาดหว้ากอนะคะ ซึ่งในโซนนี้ก็จะอยู่ใกล้กับอุทยานวิทยาศาสตร์ณ หว้ากอนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะคะ ก็แปลงนี้เทขายถูกมากเลยนะคะ ก็มีโปรโมชั่นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็ แปลงนี้เนี่ยจะเป็นแปลงที่อยู่ใกล้ทะเลมากเลยนะคะ จากจุดนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นหน้าหาดหว้ากอนะคะ ชายทะเลก็อยู่ประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากเลยนะคะ หน้าหาดตรงนี้ก็จะเป็นหาดหว้ากอค่ะ ซึ่งอยู่ในเขต บ้านคลองวานนะคะ ซึ่งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก็น้ำทะเลใสนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานวิทยาศาสตร์ณ หว้ากอนะคะ และก็สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา เอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ ซึ่ง เป็นแปลงที่ปรับถมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นที่ดินว่างเปล่านะคะ สามารถที่จะปลูกที่อยู่อาศัยได้นะคะ หรือว่าบ้านพักตากอากาศนะคะ แปลงที่ดินด้านหน้านะคะ ก็จะติดถนนสาธารณะนะคะ ซึ่งจะเป็นถนนคอนกรีตเข้าโครงการนะคะ แล้วก็รอบๆเพื่อนบ้านนะคะ ใกล้เคียงเนี่ย แปลงใกล้เคียงด้านซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นที่ดินจัดสรรแปลง ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยทางเข้าที่จะถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ปลูกอาศัยอยู่ตรงนี้ แล้วก็สาธารณูปโภคน้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราจะปลูกที่อยู่อาศัยเนี่ยก็สามารถที่จะ ขอมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟได้เลยนะคะ จุดนี้นะคะ ด้านหน้าของแปลงที่ดินจากเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา ก็ด้านหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรค่ะ ลึก ยี่สิบ เมตรค่ะ ก็ เพียงพอที่จะปลูกเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านเดี่ยวได้สบายๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆที่ดินกันนะคะแปลงนี้ปรับถมเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ จนถึง ในเขตอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็อยู่ประมาณ ใช้ระยะเวลาประมาณ สามชั่วโมงครึ่งจนถึง สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็เส้นทางการเดินทางไม่ไกลนะคะ แล้วก็จากจุดนี้เนี่ยไปตลาดคลองวานนะคะ ประมาณ ไม่เกิน สอง กิโลเมตรนะคะ แล้วก็อุทยานวิทยาศาสตร์นวากอก็อยู่ราวๆประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรเองค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะไป อ่าวมะนาวได้นะคะ เส้นทางการเดินทางก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรค่ะ อันนี้เราเดินดูรอบๆที่ดินนะคะ รูปแปลงที่ดินจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย อันนี้เราเห็นวิวเพื่อนบ้านใกล้เคียง ตรงจุดนี้เราจะเห็นรถวิ่งเลยนะคะ เพราะว่าจากแปลงที่ดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางนะคะ เข้ามาก็ประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรได้นะคะ ซึ่งจุดนั้นจะเป็นถนนลาดยาง ถนนเส้นเมนหลักที่จะไปอุทยานวิทยาศาสตร์นวากอนะคะ แล้วก็วิ่งเข้ามาซึ่งเป็นถนนในโครงการ แล้วก็เป็นถนนคอนกรีตค่ะ ตรงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ก็รังวัดแปลงที่ดินที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อที่เต็ม หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ ด้านท้ายที่ดินก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้ปรับถมเท่ากับของเรานะคะ ที่เราเห็นไกลๆนะคะ ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านซึ่งเป็นชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ จากจุดนี้เนี่ยที่เห็นบ้านเพื่อนบ้านก็จะ เส้นทางการเดินทางออกไปทะเลได้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็เดินทางไปทะเลสักประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรนะคะ อยู่ราวๆนี้ค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สอง นาทีก็ถึงทะเลแล้วนะคะ โซนใกล้เคียงก็จะเป็นพื้นที่ที่ เป็นแปลงจัดสรรของเพื่อนเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ รอบๆพื้นที่ของเรานะคะ อันนี้ถนนด้านหน้าก็จะกว้างทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะคะ อันนั้นก็จะเห็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ด้านขวามือค่ะ เส้นทางการเดินทางตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่เราจะไปโรงพยาบาลประจวบนะคะ ซึ่งเป็นสถานพยาบาลใกล้เคียง แล้วก็เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ หรือว่าเส้นทางการเดินทางก็อยู่ราวๆประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเข้าไปในตัวเมืองประจวบนะคะ ซึ่งเป็น หาดอ่าวประจวบนะคะ แล้วก็ตลาดประจวบนะคะ เส้นทางการเดินทางตรงนั้นก็ไม่ไกลนะคะ แล้วก็จากจุดนี้เนี่ยเราจะไปตลาดคลองวานก็ใกล้นะคะ เส้นทางการเดินทางก็สักประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ จุดนี้เราจะเห็นได้เลยนะคะถนนด้านหน้าที่ดินเนี่ยกว้างขวางมากเลยนะคะ แปลงนี้ก็เทขายนะตอนนี้นะคะ จะมีโปรโมชั่นในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ และสิงหากันยาเนี่ยขายถูกมากๆเลยนะคะ จากราคา แปลงที่ดินเนี่ยที่ใกล้ทะเลนะคะ โซนนี้ก็ราคา เทขายอย่างถูกเลยนะคะ ก็หลักแสนนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดแล้วก็เรื่องราคาและเส้นทางการเดินทางไว้ท้ายคลิปนะคะ สนใจก็สามารถที่จะเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะคะ ก็เดินทางไม่ไกลค่ะ จากจุดนี้จากถนนเพชรเกษมมาก็อยู่ราวๆประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะคะ เดินทางเข้ามานะคะ จุดนี้ก็อยู่ใกล้อุทยานวิทยาศาสตร์นาวากอค่ะ แล้วก็จุดนี้เนี่ยเรียกว่าหาดหว้ากอนะคะ ก็ไม่ไกลทะเลมากนะคะ จากจุดนี้ค่ะ แปลงที่ดินแปลงนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ เป็น หนึ่งร้อย ตารางวาเต็มค่ะ สำหรับท่านใดสนใจก็เยี่ยมชมที่ดินแล้วก็ติดต่อสอบถามเบอร์ที่ให้ไว้ หรือว่าแอดไลน์ได้นะคะ กดลูกศรมุมขวามือนะคะ ก็จะมีรายละเอียดของที่ดินนะคะ แล้วก็ ทักไลน์หรือว่าเบอร์โทรติดต่อนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ